ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็ ไปเยือนบอ RS อีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็โอ้โหหน้าดินหมดแล้วนะครับจากด้านบนที่ผมถ่ายคลิปก่อนตอนนี้แม่ โกเบเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวรุ่น8นะครับ ไม่รู้มาแทน คัน 320D ว่ามาเพิ่มนะครับ โอ้ HIDROMEK นะครับอยู่ด้านบนสุดเลยเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ โอ้โหนี่หินใหญ่ๆนะครับหินก้อนๆ อันนี้บดแตกนะครับหินแบบนี้นะครับ ใครทราบมั่งว่าดีทูคันนี้ทำไมกองแก้วมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับ มันเป็นตัวรุ่นไหนนะครับนี่ผมไม่แน่ใจครับไม่เคยเจอครับนี่เจอครั้งแรกเลยส่วนใหญ่จะเจอก็เป็นกรองใหญ่กับกรองเล็กนะครับกรองแก้วอยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับผมขี้เกียจ หารายละเอียดนะครับ แล้วก็6 ล้อวิ่งกันหลายคันเลยนะแม่10 กว่าคัน เข้าออกเป็นว่าเล่นเลยนะครับแม่ผมระยะทางก็ประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับออกจากบ่อไป ไปกลับก็มี4 กิโลค่ะประมาณนั้นนะไม่เกิน5นะครับ ก็เลยต้องโอ้ ใช้รถเยอะหน่อยนะครับ เพิ่มกำลังครับเร่งงานด่วนเลยครับช่วงนี้แหมงานแกเยอะนะครับ ต้องทำให้เสร็จเป็นขั้นตอนไปก่อนแล้วก็ค่อยย้ายไปหน้างานใหม่ เป็นทีละงวดงวดนะครับ อันนี้อยู่ชั้นลูกรังแล้วนะ มันก็ผมผ่านมาเมื่อกี้แกเอารถกัดนะครับรถรีไซเคิลมา2 คันเลยนะแม่จะเร่งงานตรงนี้นะ แต่ยังเร่งไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงระดับ ตรงนั้นอยู่นะครับ ระดับมันยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่น่าจะเร่งเต็มที่นะครับดูทรงแล้วนี่ออกมาแมคโคร4 คันเลยที่บ่อ โอเคเดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ด้านบนว่าหลังจาก6 ล้อที่ออกไปนะครับ สักครู่หนึ่ง โอ้ผมโทรไปโชเฟอร์ไม่รับเลยนะแม่ น่าจะยุ่งจริงๆครับมาก็รถเยอะจริงๆด้วย ไม่รู้พักเที่ยงหรือเปล่านะพวกนี้ เล่นกันเอาเที่ยวหรือเปล่านะครับ นักล่าค่าเที่ยวนี่ ข้าวคงข้าวแคล้วไม่กินซะแล้ว ยิ่งใหญ่ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอ้โห 1.3 คิวนะครับ ใส่แบบ ข้างกว้างครับแต่ก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับปากท้อง ทำเป็นหน้ากว้างครับ อันนี้ก็เป็นตัวรุ่น6ครับเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยผมว่านึกเป็นรุ่น8นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับถามโชเฟอร์ไป เอามาเร่งงานนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ถ้าดีทูเจ้าของโชเฟอร์มาขับนะครับ หรือจะอยู่ตรงไหนนะครับ คงจัดระเบียบแน่นอนครับ โอ้โห สั่นสะเทือนเลยผมอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับใส่พอประมาณนะครับ ไม่ได้แบกไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรุ่น6กันต่อนะประเดี๋ยว ตอนนี้มาอยู่กับ มักซิกนะครับเปอร์ ดูแกของแกก็มีแข็งๆครับตรงนี้ โอ้ โอ้โห มีผลงานแกนะแม่ออกใหญ่ๆเลยนะทิ้งไว้ด้านข้างไม่เอานะครับ ต้องคัด สักหน่อยหนึ่งลูกรัง โอ้โห ยังใช้ดีอยู่นะครับคันนี้ คันนี้เป็น6สูบนะมิตซูแหมเครื่องแรงจริงๆเลย โอ้ โอ้โห มีโยกนะครับแหมแกทำทานไม่ค่อยแน่นนะครับ โอ้โห มีรอยนะแหมแกงัดจริงๆนะครับ โอ้โห เอา ช้าๆนะแหมถ้าไม่รีบก็ไหวเหมือนกัน เอา ไม่ได้ย้าย นะเอาหน่อย โอ้โซ่ไม่ดีแล้วนะแม่น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วโซ่ อืม อืม นี่ก็รถพ่วงก็วิ่งเหมือนกันนะครับ น่าจะโอเคนะวิธีนี้ โอเคให้สัญญาณแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จากโซนฟางๆครับรถยังไม่มา